ในข้อที่สี่นะครับมีท่อสามท่อนะ สองท่อแรกเป็นท่อเอาน้ำเข้านะครับท่อสำหรับเปิดน้ำเข้า แล้วก็ท่อที่สามเป็นท่อสำหรับเปิดเพื่อให้น้ำไหลออกนะครับ เขาบอกว่า เมื่อตอนที่ไม่มีน้ำเลย ถ้าเปิดเฉพาะท่อหนึ่งน้ำจะเต็มในสิบสองนาที เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับ เปิดท่อหนึ่ง หนึ่งนาที จะได้น้ำเข้าถัง ก็หนึ่งส่วนสิบสองของถัง ถ้าเปิดเฉพาะท่อสองน้ำจะเต็มในสิบห้านาที ท่อสองนี้ก็ท่อน้ำเข้าเหมือนกัน เปิดท่อสองหนึ่งนาที จะได้น้ำเข้าถัง สิบห้านาทีถึงเต็มนะถ้าแค่นาทีเดียวก็ต้องได้น้ำมาหนึ่งส่วนสิบห้าของถัง ท่อสามเป็นท่อให้น้ำไหลออก เมื่อน้ำเต็มถังเปิดท่อสามน้ำจะหมดในยี่สิบนาที เพราะฉะนั้น การเปิดท่อสาม เป็นการให้น้ำไหลออก จะ ปล่อยน้ำ ออกไป หนึ่งนาทีนะก็จะปล่อยน้ำออกไปได้หนึ่งส่วนยี่สิบของถัง ข้อนี้ครับเฉพาะหนึ่งส่วนสิบสองตัวเดียวเนี่ยมันก็มากกว่าหนึ่งส่วนยี่สิบแล้ว นึกออกปะ เนี่ยงั้นถ้าเกิดเปิดท่อคู่นี้ ยังไงไหลเข้าก็มากกว่าไหลออก โอเคไหมครับ หรือหนึ่งส่วนสิบห้ามันก็มากกว่าหนึ่งส่วนยี่สิบ ดังนั้นถ้าเกิดเปิดท่อคู่นี้ ไหลเข้าก็ยังมากกว่าไหลออกอยู่ดี ก็จะเป็นไหลเข้าสุทธิด้วยกันทั้งคู่แหละ โอเคป่ะ เออ มันจะตั้งคำถามได้อย่างเดียวคือเอ่อ น้ำจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ จนเต็มถังอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จะมาตั้งคำถามว่าต้องเปิดนานแค่ไหนน้ำจะหมดถังมันมันทำไม่ได้เห็นไหมครับถ้าเราเปิดท่อไหลเข้าด้วย นะ ยิ่ง ไหลเข้าเปิด ทั้งสองอัน ไหลเข้ายิ่งเยอะเข้าไปใหญ่ นะแต่ที่ไหลออกก็ยังเท่านี้อยู่เหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับเมื่อเปิดทั้งสามท่อมันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่เป็น ไหลเข้าสุทธิแน่ๆ เปิดทั้งสามท่อพร้อมกัน หนึ่งนาที จะได้น้ำไหลเข้าสุทธิ เดี๋ยวครูขยับบรรทัดนี้นิดนึงก่อนให้ ขอเขียนเหตุผลก่อน จากไหลเข้าหนึ่งส่วนสิบสอง มันมากกว่าไหลออก หนึ่งส่วนยี่สิบ และก็ไม่ใช่แค่นั้น ต่อให้เป็นไหลเข้าอีกท่อหนึ่งไหลเข้าของท่อสอง มันก็ยังมากกว่าไหลออกอยู่ดี เข้ามากกว่าออก ขอเขียนสั้นๆนะ อันนี้ก็เข้าก็มากกว่าออก จะเปิดข้อไหน เข้าก็ยังมากกว่าออก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเปิดสองข้อเลย ข้อหนึ่งก็เปิดเป็นไหลเข้าข้อสองก็เปิดเป็นไหลเข้า มันย่อมมากกว่าไหลออก นี่เข้ามากกว่าออกแน่ๆ ก็เลยเรียกว่าไหลเข้าสุทธินะครับ ก็จะคิดจะเอาไหลเข้าลบด้วยไหลออก ไหลเข้า จะมาจากสองท่อแรก หนึ่งส่วนสิบสองของถัง บวกกับหนึ่งส่วนสิบห้าของถัง แล้วก็ไปลบด้วยไหลออกคือหนึ่งส่วนยี่สิบของถัง แค่หนึ่งนาทีนะแค่หนึ่งนาทีจะได้น้ำไหลเข้าสุทธิมาขนาดนี้ คอรนอ หกสิบ สิบสองขยายเป็นหกสิบขยายห้าเท่า หนึ่งตัวนี้ขยายห้าเท่ากลายเป็นห้า สิบห้าขยายเป็นหกสิบสี่เท่าสิบห้าสี่หกสิบ หนึ่งตัวนี้ขยายสี่เท่าได้สี่ ยี่สิบขยายเป็นหกสิบสามเท่าหนึ่งตัวนี้ขยายสามเท่าได้สาม มันก็จะกลายเป็นหกส่วนหกสิบ ตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำ ก็หนึ่งส่วนสิบ ของถัง สรุป เปิดสามท่อ หนึ่งนาที จะได้น้ำไหลเข้าสุทธิ เท่ากับหนึ่งส่วนสิบของถัง ถ้าเริ่มจากไม่มีน้ำเลย จนได้น้ำเต็มถัง ต้องใช้เวลา ก็กลับเศษเป็นส่วนของตรงนี้ได้เลย สิบนาทีนะครับ หรือบอกว่าเอาปริมาณน้ำที่เราต้องการก็คือหนึ่งถัง นะครับ หารด้วย หนึ่งนาทีน้ำ ไหลเข้าสุทธิหนึ่งส่วนสิบของถัง หน่วยเวลาจะเป็นหน่วยนาที ถังกับของถังตัดกันไป หนึ่งหารด้วยหนึ่งส่วนสิบ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ก็จะเป็นสิบนาที